มาครับ แล้วก็ซัดก๋วยเตี๋ยวกัน อืม เกลี้ยง <laughs> เกลี้ยง
เกลี้ยง ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยหิวเลย อ่าใกล้แล้วใกล้จะถึงตากแล้ว โอ้ อีกห้าสิบแปดโล นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊ม พีทีตรงสามแยกตากแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ หนาวขอนอนก่อน เป็นไง
สั่นเลยไม่ไหวหนาวจัด
อันนี้ก็เรา เดินทางจากตรงป้าย ไปกอเซโลนะครับ อันนั้นเป็นป้ายแรกนะครับ เดี๋ยว จะมีป้ายที่สอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> กอเซโล กอเซโลเป็นเหตุ ครับนี่ม่อนกะโลโกโจครับ ดูทะเลหมอกกันเช้านี้ อืมหมอกฟูๆไปเลย สวัสดีครับนี่ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทาง ของปีหกแปดนี้นะครับ โอ้สมาชิกนะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วหาหาเรื่องอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
หาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องไปปวดตูดเลยแล้วครับ ดูว่าทริปนี้เราจะไป โผล่กันที่ไหน แล้วก็ทำอะไรกันบ้าง รถ ยานพาหนะในการเดินทางก็เช่นเคยครับ นี่ จะมีอย่างนี้ครับ ดีม เจ้าเก่าตัวเดิม ครับ เราไปติดตามการเดินทางของพวกเรากันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็ จะเข้าสิงห์บุรี เอ้ย จะเข้านครสวรรค์แล้วครับ อีกนิดเดียว <laughs> มืดแล้ว เหลือระยะทางอีกประมาณ สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ที่ปั๊ม พีที แยกแม่สอดที่ตากนะครับ วันนี้เราก็จะไปกัน นอนที่ปั๊มพีทีก่อน แต่เช้ามาก็เราจะไปลุยกอเซโล เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกสองแผ่นดินกัน แล้วก็ติดตามนะว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง จะแวะอะไรที่ไหน นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง อ่า เส้นเลี่ยงเมือง เลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปทางไปกำแพงเพชร ก็ อากาศเย็นครับ เย็นมือซิบเลย ไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ท้องหิวด้วย นี่เลยครับ ไอ้กินไม่รอเพื่อนแล้วนะ
กินก่อนแล้วนะ
<laughs> โอ้โห อากาศเย็นๆอย่างนี้ แล้วจัดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แต่เราก็พักตูดสักแป๊บหนึ่ง แต่เราก็ค่อยไปเดินทางกันต่อครับ เอ้ย เอาครับ แล้วก็ซัดก๋วยเตี๋ยวกัน อืม เกลี้ยง <laughs> เกลี้ยง
เกลี้ยง <laughs> ไม่ค่อยหิวเลย
<laughs> ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยหิวเลย เออ
แม่ค้าเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็ถึงกำแพงเพชรแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ตรงช่วงไหนแล้วด้วย ไม่ไหวแล้วหนาวมาก ตื่นแต่ละคน <laughs>
หนาวจัด
ถึงหนาวยังไงเราก็ต้องเดินทางต่ออีกเจ็ดสิบหกกิโล ถึงปั๊มพีทีตากนะครับ เราจะไปนอนพักกันที่นั่น โอ้ยหนาวไม่ไหวไปลุยกันต่อ
ยี่สิบองศา
อ่าใกล้แล้วใกล้จะถึงตากแล้ว อีกห้าสิบแปดโล หนาว เฮ้ย หนาวไหมจ๊ะ
สั่นเลยสั่น เหี้ย
นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊ม พีทีตรงสามแยกตากแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับหนาวขอนอนก่อน เป็นไง
สั่นเลยไม่ไหวหนาวจัด
อันนี้ก็เราก็กางเต็นท์กันแล้วครับ ดูหมอกลง อย่าดูตอนเช้าอย่าดูหมอกตอนเช้า โย่ โอ้ยหลับมาล่วงแล้ว
นอนดีกว่า
นอนดีกว่า โอเคครับเจอกันตอนเช้านะครับ ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับโอ้โหเมื่อคืน ยังหนาวเป็นไงเมื่อคืน
น้ำเย็นมาก หนาวตีน
มอลอง
นี่นี่ขนาดอยู่อยู่แค่ที่ปั๊มเนี่ยเอ้ยได้ขึ้นไป
สิบสี่องศาเลย
บนเสาไอ้นะ กอเซโล
เออตอนเซโล
โกเซโล
อ๋อกอเซโลจะขนาดไหน จะนอนกันได้หรือเปล่าเลยครับไปติดตามกันครับ
น้ำไม่ต้องอาบแล้วครับ
นี่เราก็เก็บเต็นท์กันแล้วของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากเอาไป ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็จะเดินทางกันต่อ อ้าวหนาว <laughs> ก็ ออกเดินทางกันต่อแล้วครับ ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาที ออกจากปั๊ม พี ที ที นะครับ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแม่สอดแล้ว ไม่ไหวหนาวมาก นี่ครับกินข้าวแล้วครับ
ไม่รอแล้วนะซัดก่อนแล้ว
<laughs> เอ้ยกินอะไรเนี่ย
มัมมัมกับมัมมัม
ไม่ไหวหนาว
ข้าวมันไก่
โอ้ยต้มเลือดหมู ไม่ไหวแล้วกินข้าวก่อนครับ แม่น้ำเมยทางด้านซ้ายสวยมากเลยนะครับ วิวบรรยากาศ ช่างดีจริงๆ ท้องฟ้าภูเขาแม่น้ำของถนนท่าสองยางเส้นนี้นี่
ได้บรรยากาศครบสุดๆเลยครับ ทั้งภูเขาท้องฟ้าที่สวยงาม แม่น้ำ บรรยากาศดีมากครับ ก็ชมบรรยากาศการเดินทาง บรรยากาศสองข้างทางกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ ดูบรรยากาศสองข้างทางมากครับ มันสวยงามมาก
บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โหยังเย็นอยู่เลยนะอากาศ เอาครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงก่อนจะถึงสามแยกโรงพยาบาลสบเมยนะครับ ใช่ปะใช่ปะโรงพยาบาลสบเมยไหม
อืม
โรงพยาบาลสบเมย โอเค จะถึงแล้วครับ แล้วก็มาแวะซื้อของ เล็กๆน้อยๆไปแจกเด็กๆ กินอะไรอ่ะ
เย็นตาโฟเซเว่น
เฮ้ย เติมพลังก่อนไปลุยไปลุยหัวแดงอะ <laughs> เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนนะครับ เราไปลุย ทางฝุ่นหัวแดงๆกัน
สรุปอยู่นู่นกินหมูกระทะใช่ไหม
นี่ครับผม
ซื้ออะไรไปเพิ่มปะ
นะครับ ก่อนขึ้นนะครับ แวะเติมน้ำมันกัน เอาเปิดฝาถัง
สตาร์ท มันจะลงไหมอะ
นี่เราก็เดินทางมาถึง
อ่าจะมาถึงแล้วครับ
ทางขึ้นไปบ้านกอเซโลแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นี่ จะขึ้นทางยี่สิบสองนะครับ
ไปทางไหน
อ้าวทางนี้ไปไหน ก็ไซโลแหละทางนี้
มันได้ไปให้ไปทางนี้ใกล้สุดอะ
จอดถ่ายรูปก่อน
เอาสติ๊กเกอร์ไหม เอาสติ๊กเกอร์ติดอ่ะ
เจอเราเหรอ
เอา สติ๊กเกอร์ปะ
ไปเร็วมายังไม่ได้ตัดใหม่เลย
แต่เราอ่ะไปเอาที่นู่น
เดี๋ยวกูตั้งใจ
ก็ถ่ายรูปรถครับ สภาพรถก่อนขึ้น และตอนลง
เออจอดตรงนั้น
จะเป็นยังไง
เออจองั้นแหละ น่าถ่ายเอา
ถ่ายมา
มันย้อนแสง
อยู่ตรงนั้นแหละ พอ บัง หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม
ถ่ายปะฮะ เอาถ่ายปะกูถ่ายให้ ถ่ายต่อกัน
เดินทางจากตรงป้าย ไปกอเซโลนะครับ อันนั้นเป็นป้ายแรกนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
ช่วงตรงนี้ทางก็ยังดีโอเคอยู่นะครับ เป็น มีร่องถนนนิดหน่อยแต่ฝุ่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับช่วงนี้
โอ้โหทันจัด แกไปหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กอนเซโล กอนเซโลเป็นเหตุ
เรามีปัญหาแล้วครับ เบรกหลังเบรกไม่อยู่แล้วครับ ดีไม่ตกเขา
ครับ สวัสดี ตอนมืด คงคิดคิดแล้วสิว่าเราถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้ แต่เปล่าเลยครับ ไม่ใช่ มีปัญหานิดหน่อย พอดี มีปัญหาที่รถนิดนึง เราก็เลย แวะพักกลางทางก่อน ก็อันนี้เป็นกับข้าว มื้อเย็นของเรา <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็แก้ไขปัญหากันใหม่ ลุยกันต่อ <laughs> ครับหมูกระทะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ม่อนกะละกะโจ
ใช่เปล่า
เออ
ใช่
มันกำลังกระจู
<laughs> อะเยะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกอเซโล
จะไปเอาเอาให้สำเร็จใช่ไหม
ตอนเช้า แต่ต้องซ่อมรถก่อน
<laughs>
รถพัง
เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวคืนนี้
ไปไม่ถึงเป้าหมาย
เอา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 ตรงนี้ก่อน <laughs> เพราะว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ฟ้าก็
อืม สาหัสมาก
ฟ้าก็สลัวหมดแล้ว ก็ต้องเอา ดีๆยังดีนะยังมีที่ให้นอน มีหมูกระทะให้กินอยู่
อืม
ดีไม่นอนกลางป่า
<chuckles>
นอนกลาง
อืม
ดีไม่นอนข้างทาง
ป่าเสร็จเลย
ว้ายมีมีกระเติบอยู่กระเติบแล้วนะ
แล้วก็จะถอดใจแล้วด้วยจะนอนกันแล้วด้วย
<laughs> นอนกระเติบมาเรียบร้อยใครขึ้นมา
หัวแดงอะ
สยองสยองแน่
ตื่นมาหัวแดงเลยไอ้เหี้ย
หัวไม่แดง แรงไม่
ไอ้สัส
แรงไม่มีด้วย
ยังไงก็หัวแดงแน่นอนนะ บอกเลยตรงนั้นน่ะ
นี่
ยังใครผ่านบ้างก็ไม่รู้
นะครับ อันนี้เราก็ขอซัดหมูกระทะกันก่อนละกัน หิวแล้วไม่ไหว
มันจะรู้ได้ไงวะ
อ่าครับ
เราก็เป็นคนเลือกเอง
ควันฉุยฉุย เคี้ยวกันตุยตุยเลยนะ เฮ้ย อันนั้นแน่
เอ๊ะ มีสปอนเซอร์ไหมนะ
อะไรสปอนเซอร์เข้าเลย สปอนเซอร์หรือจะห้องจะติดเหลือง
ติดเหลืองไอ้ที่งานเข้า
เปิดให้หน่อยดิ
เออ
มันมันแข็งมากเลยเหมือนมันจะฟู่อ่ะ
มันฟู่แน่นอนเพราะมันกระชอกมาตลอดทางเลย
บรรยากาศครับ
อืมเทใส่นี่เลย
ครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ <coughs> เมื่อคืนก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ อากาศกำลังดีผมนอนอุ่นเลย ก็เราจะไปดูทะเลหมอกกัน ไปครับ ครับ นี่ม่อนกะโลโกโจครับ ดูทะเลหมอกกันเช้านี้ หมอกฟูๆไปเลย คุ้มค่าที่ดันด้นขี่รถขึ้นมา